เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย ประเทศไทยไม่เคยสิ้นคนดีเลือกนายกคนดีพรรคเสรีรวมไทย ปณิธานหาญกล้าอันยิ่งใหญ่พร้อมนำพาชาติไทยให้ก้าวไกลอย่างยืนยง จะรวมจิตรวมใจไทยทั้งชาติสร้างประเทศให้องอาจเสริมสร้างชาติให้มั่นคง ชาติศาสนากษัตราเทิดไว้สูงส่งประชาธิปไตยให้ดำรงคงคู่ฟ้าสถาพร
ท่านรู้ไหม ปัญหาอะไรสำคัญที่สุด ปัญหาที่อยู่อาศัยกับปัญหาที่ดินทำกิน สำคัญมากที่สุดในส่วนปัญหาพี่น้องของประชาชนใน3ชุมชนนี่นะ มีพี่น้องประชาชนริมทางรถไฟเยอะแยะเลยนะครับที่เจอปัญหาต่างๆเหล่านี้นะและผมก็เชื่อว่าสามารถแก้ไขได้ไม่จำเป็นให้ต้องท่านย้ายเย้ยไปไหนหรอกนะ หาที่สร้างนะในทางสูงเป็นแฟลตเป็นคอนโดอะไรต่างๆเราไม่ต้องไปไกลก็อยู่ในพื้นที่นี่แหละนะครับท่านจะได้ประกอบอาชีพนะลูกก็เรียนหนังสือในพื้นที่ไม่ต้องเดือดร้อนไม่ใช่ว่าอยู่ตรงนี้ มันให้เงินไปแล้วไปอยู่ไหนต้องไปหากันเองถ้ารัฐบาลมันทำงานเป็นมันต้องยกตัวนี้เป็นวาระแห่งชาติเพื่อที่แก้ไขปัญหาให้พวกเรายิ่งถ้า เราได้เป็นรัฐบาลกันตรงนี้นะ พี่น้องประชาชนไม่เดือดร้อนแน่นะครับเพราะอะไรเพราะเราเนี่ย คำนึงถึงพี่น้องประชาชนเป็นหลักใช่ไหมฮะ นะ
เรื่องที่เป้จะทำคือเรื่องของพวกพี่ๆเรื่องการรถไฟอันนี้อีกครั้ง ค่ะ แม้ว่าเราจะไม่ได้ระงับโครงการเขาเราอาจจะเรียกผู้ว่าการรถไฟมาแล้วขอเจรจาต่อรองว่า กรณีค่าปรับที่ปรับย้อนหลังนั้นน่ะทำยังไงที่จะเยียวยาที่จะไม่ให้ถูกปรับเสียค่าแพงขนาดนั้นแต่ในส่วนเบื้องต้นเนี่ยจะต้องเรียกผู้ว่าการรถไฟเนี่ยเข้ามาชี้แจงว่าจะเยียวยาจะแก้ปัญหาประชาชนตรงนี้ ได้อย่างไรดีไหมคะ นะคะสสเป้จะพยายามช่วยผลักดันเรื่องนี้เข้ากรรมาธิการนะคะเมื่อเปิดสภาจะดำเนินการเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
จะรวมจิตรวมใจไทยทั้งชาติสร้างประเทศให้องอาจเสริมสร้างชาติให้มั่นคง ชาติศาสนากษัตราเทิดไว้สูงส่งประชาธิปไตยให้ดำรงคงคู่ฟ้าสถาพร แก้ปัญหาปากท้องของน้องพี่เลิกยากจนสักทีต้องอยู่ดีมีสุข หยุดคอร์รัปชันที่กินชาติกันสนุกทุกโครงการต้องทวนถูกเงินทุกบาททุกสตางค์ต้องปราบปรามยาเสพติดพิษร้ายขจัดพวกค้าขายคืนชีวิตผู้ผิดพลั้ง ปฏิวัติรัฐประหารต้องหยุดยั้งเพราะทำลายชาติพังทั้งระบบครบวงจรชายแดนใต้ได้กลับมายังผาสุขไฟใต้จะไม่ลุกสันติสุขต้องมาก่อนหยุดสงครามเสื้อต่างสีที่ร้าวร้อนให้ชื่นสุขเหมือนก่อนตอนที่เรายังรักกัน เลือกคนกล้าเลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย เลือกคนกล้าเลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย